ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない気合だ。
うちの子、キャ
เย่แล้วก็ยังคงอยู่กับความลับนางฟ้าอีกเหมือนเดิมนะ เออ ซึ่งก็น่านะวันนี้เราก็ต่อเนื่องกันกับคลิปน้อง Power เลยนะ แล้วก็มาดูตัวละครกันเหมือนเดิมนะ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเจ้าเจ้าเดนจิเนาะ หรือว่าในเกมชื่อว่าเดนิสนะ ซึ่งกูก็ไม่รู้นะว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเดนิสนะ เออ ซึ่งพี่แกเนาะก็เป็นตัวละครที่มาจากเรื่องเชนซอแมนเนาะ ก็เรื่องเดียวกันกับไอ้ Power นั่นแหละ เออ ไอ้หัวขี้เลื่อยนะ เออ ซึ่ง stat ที่เรามีก็เป็นประมาณนี้เนาะ เลเวลตัน สามสิบ นะ ค่า Modify Lock อยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดนะ เพราะว่าเดนจิร่างเนี้ยมันเป็นตัวให้เงินเนาะ มันเป็น support นะ มันไม่สามารถอัพค่า Modify ได้นะ เออ แล้วก็พี่แกมี Category Leader เป็นบวก damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ แล้วก็พี่แกเป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ นะ ซึ่งก็อย่างที่เกริ่นไปเนาะว่าเดนจิร่างเนี้ยมันเป็นตัวละครที่ให้ตังค์เนาะ เพราะฉะนั้น มันไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเราอาจจะเข้าเกมไปแค่ดูโมดงโมเดลอะไรพวกนี้เฉยๆนะ เออ ซึ่งเจ้าเดนจิเนาะอย่างที่บอกไปตัวละครระดับ ยู อาร์ นะ สามารถหาได้ในตู้ล่าสุดอย่างตู้ Demon Hunt นะ เออ ซึ่งก็เป็นตัวระดับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็อยู่บนหัวไอ้น้อง Power นี่เองนะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการเกริ่นเนาะ เดี๋ยวเราดูในเกมไปละกันเนาะว่าสำหรับร่างแรกจะเป็นยังไงนะ ซึ่ง มันเป็นตัวฟาร์มเงินอ่ะ มันไม่น่าจะมีอะไรมากมายหรอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในด่าน testing เลยละกันเนาะ เออ ซึ่งแผนล่าสุดเนี่ยมันได้ทำการอัปเดตด่าน test มานะ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันเนาะ ก็เข้าไปใน Adventure เนี่ยแหละ ปุ๊บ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  สักห้องหนึ่ง แล้วมันจะอยู่ตรงหมวด Event เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนี่ Training Field เนาะ ก็จะอยู่ใต้บอสรัดนะ เออ ก็โอเคเดี๋ยวเข้าเกมไปแล้วกันเนาะก็โอเคเนาะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะว่าสำหรับเจ้าเดนจิร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งร่างนี้ยังไม่มี cosmetic เนาะ ซึ่ง cosmetic ที่เราใส่อยู่เป็นของ Power นะ ก็คือต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนั่นเองนะ เออ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็สำหรับโมเดลจะเป็นประมาณนี้นะ เหมือนจะ bug ด้วยนะร่างนี้ <laughs> จริงๆอ่ะมันไม่ได้ตัดรัวขนาดนี้นะ ปกติแล้วมันจะตัดแบบนี้เนาะ ก็คือตัด ตัดช้าๆอย่างเงี้ยนะ เออ แต่ว่า ไอ้ร่างที่แม่ง bug อ่ะมันเท่กว่าเว้ย <laughs> เออ ประมาณนี้ก็คือ <laughs> พอแม่ง bug แล้วโคตรเท่เลยอ่ะ มันมันเหมือนมันกระตุกอ่ะ เออ ก็คือสำหรับโมเดลเดนจิก็เป็นประมาณนี้เนาะ คิดดูอ่ะเดนจิอ่ะ ขนาดเป็นตัวให้ตังค์นะ มึงยังโมเดลเป็นสามมิติเนาะ อย่างที่บอกไปนะว่า Power น่าจะเป็นลูกเมียน้อยนะ เออ ไม่ว่าชุดมันเป็นสองมิตินะ เออ ซึ่งสำหรับโมเดลของเดนจิร่างนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือร่างที่โปจิต้าเนี่ยยังเป็นเลื่อยให้ตัดไม้อยู่เนาะ ก็คือเนี่ยแหละ ก็เป็นโมเดลตัดต้นไม้เนาะ ร่างทำงานหาเงินไปสู่ขอคุณวอนพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครนั่นเองนะเออ ซึ่งโดยรวมโมเดลถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ชุดสามมิติเนาะเออเป็นแบบ ทรี ดี นะก็คือผ้าคลุมคลุมตัวเนาะเออแล้วก็มีโปจิต้านะเออนั่นแหละพอแม่งกระตุกแล้วเท่ดีนะเออใส่รองเท้าดูรองเท้ายังเป็นสามมิติอ่ะเออ power แม่งลูกเมียน้อยจริงๆนะเออก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับโมเดลของเจ้าเดนจินะถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะเออมาต่อกันเลยละกันเนาะสำหรับต่อจากโมเดลนะเออซึ่งอย่างที่บอกไปนะว่าเดนจิมันเป็นตัวละครให้ตังค์นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายเนาะเออก็สำหรับเดนจิเนาะ stat เริ่มต้นอยู่ที่ ให้เงินหนึ่งร้อยต่อ เอส พี เอ เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่สามสิบนะแล้วก็ เอส พี เอ อยู่ที่สิบวินะซึ่งการให้เงินต่อ เอส พี เอ นี่หมายถึงว่า ถ้าวางขั้นแรกนะทุกสิบวิอ่ะเดนจิจะให้เงินหนึ่งร้อยเออก็คือเป็นตัวแรกนะที่ให้เงินตาม เอส พี เอ เนาะก็คือแบบว่าสิบวิได้เงินร้อย สิบวิได้เงินร้อย สิบวิได้เงินร้อยเนาะไม่ใช่แบบว่าผ่านเว็บถึงได้เงินนะเออประมาณนั้นเนาะเออก็นั่นแหละประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะก็อัพให้ตันเลยละกันเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวให้เงินอ่ะเพราะว่าอัพตันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะเออซึ่งสำหรับเจ้าเดนจินะอัพตันเนี่ยมันก็จะให้เงินอยู่ที่หนึ่งห้าร้อยสามนะซึ่งกูก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมต้องเป็นห้าร้อยสามหน่วยนะเออระยะอยู่ที่สามสิบเท่าเดิมเนาะแล้วก็ เอส พี เอ อยู่ที่หกวิซึ่ง ครบหกวิเมื่อไหร่เราจะได้เงินห้าร้อยสามหน่วยนะก็คือทุกหกวิจะได้เงินห้าร้อยสามหน่วยนั่นเองนะเออก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าเดนจิร่างแรกนะอย่างที่บอกไปนะมันเป็นตัวฟาร์มตังอ่ะมันไม่มีอะไรพิเศษพิโสอะไรเท่าไหร่นะเออก็เดี๋ยวเราไปดูร่าง อีโว ของมันเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าสำหรับเจ้าเดนจิหลังจากที่ อีโว มาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะเออซึ่งแปลกนะที่มันไม่มี cosmetic นะเพราะว่าขนาดน้อง Power เนี่ยมัน อีโว ขึ้นมามันก็มี cosmetic เป็นเคียวที่เราถืออยู่เนี่ยใช่ไหมแต่สำหรับเดนจิเนาะมัน อีโว ขึ้นมาแล้วมันไม่มี cosmetic นะเออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเออแสดงว่าคนสร้างคนละคนนะอืมก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูโมเดลของพี่แกหน่อยละกันนะเออแต่จากที่เห็นนะค่าวางแม่ง ห้าพัน นี่แม่งน่าประทับใจจริงๆนะเออก็โอเคนะสำหรับโมเดลของเดนจิก็เป็นประมาณนี้เนาะมันอาจจะมุดหินไปนิดนึงนะเพราะว่าเดนจิเนี่ยเป็นตัวละครที่แม่งตีโคตรไกลนะหามุมดูโมเดลโคตรยากนะเออก็แหละสำหรับโมเดลของเดนจิก็เป็นประมาณนี้เนาะก็จะเป็นแบบว่าร่างที่รวมร่างกับโปจิต้าแล้วนะเออก็จะมีแบบเป็นเลื่อยเป็นเลื่อยออกมาประมาณนี้เนาะเออแต่ส่วนตัวกูคิดว่าเลื่อยหัวมันเล็กไปนิดนึงนะน่าแบบจะแบบว่าให้มันใหญ่กว่านี้สักนิดนึงนะเออโอ้ยมันยังมีเงาหัว Roblox อยู่เลยนี่ว่าดำๆอยู่เนี่ยนะเออ ก็สำหรับโมเดลของเดนจิก็ถือว่าเท่นะอืมถือว่าเท่เลยแหละแต่ส่วนตัวคิดว่าร่างแรกมันโมเดลสวยกว่านะเออก็สำหรับโมเดลเดนจิก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ ถือว่าดีแหละ เออ ถือว่าโกอยู่นะ อืม มาก็โอเคสำหรับค่าวางของเดนจิเนาะอยู่ที่ ห้าพัน นะ อย่างที่บอกไปเนาะค่าวางน่าประทับใจมากนะ เออ ก็เดี๋ยววางกันแล้วกันปึ๊บ <laughs> เนี่ยดูระยะ ระยะโคตรกว้าง เออ แม่งโคตรเวอร์อ่ะ เออ ก็โอเคนะสำหรับ damage เนาะของเจ้าเดนจิเนาะก็อยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง หน่วยเนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ไม่ buff นะ สองร้อย ฟังไม่ผิดครับ สองร้อย เออ แล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ เจ็ด วิเนาะ วางขั้นแรกตีเป็น circle ค่อนข้างใหญ่นะ เออ ดู ดูจากวงเนี่ย ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ เออ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวเนาะ ไม่ตีแอร์นะ เออ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น breathing เนาะ ก็คือจะตีเลือดไหล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ทำ damage แปด ครั้งประมาณนั้นนะ เออ ซึ่งสำหรับร่างนี้นะ พอ Evo ขึ้นมาแล้วก็จะมี Category Leader เป็นบวก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ เออ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าของเดนจิเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ชึบชึบชึบ โอ้ย lag lag มาก ก็เหมือนเดนจิจะเป็นตัวแบบตัวที่ไม่ได้ยืนตรงจุดเกิดเนาะ ก็เหมือนเป็นแบบตัวคล้ายๆ summon ของพิงกี้กับกุระอะไรประมาณนั้นนะ เออ ซึ่งท่าแรกก็จะเป็นการฟันรัวๆนะ ต้องดูห่างๆหน่อยนะ เพราะว่าดูใกล้แล้วแม่งโคตร lag นะ เออ นี่ก็เป็นการฟันรัวๆประมาณนี้นะ เออ ท่าแรกก็รีบอัพดีกว่าเนาะ เออ ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Attack Flying Enemy ก็คือจะตีตัวแอร์นั่นเองนะ ก็จะบวก damage อีก หกพันห้าร้อยสาม หน่วยเนาะ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะ ก็เดี๋ยวอัพเลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บ ท่าน่าจะเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าคงเปลี่ยนเป็นตีแอร์เฉยนะ เออ ก็คือท่าเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าคราวนี้จะตีแอร์นะ เออ ก็อัพต่อเลยแล้วกัน ปุ๊บ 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 โอเคเนาะ สรุปเดนจิมีท่าเดียวนะ เออ เดี๋ยวให้มันตี first แล้วกันนะ ปุ๊บ ไหนดูดิตีถึงทางฝั่งนู้นไหม ถึงนะ ระยะ สองร้อย เออ ก็สำหรับเดนจิเนาะ damage อัพตันก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบ หน่วยเนาะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สองร้อย นะ แล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ เจ็ด วิเนาะ แล้วก็พออัพตันนะ ตีเป็นแบบ ตีเป็นแบบ circle เนาะ ไหนวะ แม่งทะลุไปนู่นแล้ว ก็เป็น circle ที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬารอยู่นะ เออ แล้วก็พออัพตันเนาะตีแอร์นะ เออ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น breathing เนาะ ก็คือตีเลือดไหลนั่นเองนะ อันนี้คือแบบ stat ยังไม่ buff เนาะ pure ๆนะ อันนี้ขนาดยังไม่ buff นะ มึงยังเวอร์ขนาดนี้นะสำหรับเรื่องระยะกับ damage นะ เออ แล้วประเด็นคือมันตีแบบตีติดตามมอนอะ คือมันไม่ได้ตีแบบอยู่ในระยะ คือมันสามารถออกนอกระยะได้ เพราะว่ามันตามมอนเว้ย เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูดูดู แต่ว่า damage มันเวอร์นะ damage มันเวอร์มากอะก็คือเอาง่ายๆ mechanic ของเดนจิตัวนี้มันจะคล้ายๆกับ summon ของพิงกี้แล้วก็กุระนะเออก็คือแบบว่า summon อะเออมันคือ summon อะเออประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวลอง buff กันเลยแล้วกันเนาะเบอร์ลิน แล้วก็ อ่าน้องไอ ปั๊บโอเค พอบวก buff แล้วเนาะ damage จะดันไปอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบแปด หน่วยเลยนะเออแล้วก็ระยะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง เนาะก็เกือบครอบ map อะเออถ้าวาง position ดีๆนะคือครอบ map ของ map นี้เลยนะเออ นั่นแหละแล้วก็ เอส พี อยู่ที่ เจ็ด วิเท่าเดิมเนาะสำหรับเดนจิ stat ประมาณนี้นะเออซึ่งส่วนตัวคิดว่าเดนจิเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างตึงอยู่นะเรื่องระยะนะแต่ว่า damage อาจจะไม่เท่าไหร่เนาะ ส่วนตัวนะเพราะว่าอ่า patch ปัจจุบันเนี่ยตัวละครเก่งๆควร damage แตะล้านแล้วนะอย่างเช่นเจ้าซิดคาเกโนะเนาะหรือว่าเจ้า ฟริเซอร์นะเออไม่รู้ว่าแล้วแต่คนคิดนะเออ อาจจะเก่งก็ได้นะแต่ว่ากูยังมองไม่เห็นอะไรประมาณนั้นนะแบบ ผ้าคีริ้วห่อทองอะไรประมาณนั้นมั้งนะเออก็แหละสำหรับเดนจิเนาะประมาณนี้ละกันนะเป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าค่อนข้างตึงอยู่นะอาจจะเอาไป combo กับ power ได้นะแล้วเอาไปลงด่านใหม่อย่าง เหล็กคาตานะอะไรสักอย่างเนี่ยนะเออก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าเดนจินะเออก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าเดนจินะเออทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะก็อย่าลืมลองพิมพ์เม้นต์มาในใต้คลิปได้นะจะลองไปอ่านดูแล้วกันเนาะเออก็นั่นแหละนะอย่างที่บอกไปเนาะถ้ามันไม่เก่งจริงมันคงไม่ได้เป็นปกเกมหรอกนะเออ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าเดนจินะก็ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่าจะเป็นตัวอะไรนะสำหรับคลิปนี้ลงกี่โมงไม่รู้นะแต่ภายในวันนี้แหละก็นั่นแหละไปแล้วนะ บาย